ก็ต้องกราบสวัสดีนะครับน้องๆหนูๆทุกท่านทุกคนนะครับผมวันนี้มาอยู่กับพี่เช่นเคยนะครับช่อง
Solta o som. Chegou a hora,
Channel นะครับแล้ว ก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม
solta o som.
Garena Free Fire นั่นเองนะครับผมอ่านะครับวันนี้นะครับพี่ก็จะพามาจัดอันดับ สิบ อันดับนะครับผม สิบ ไอ ดี Free Fire ที่แปลกที่สุดในเกมนะครับผมวันนี้พี่ก็จะพามาดูนะครับแปลกประหลาดที่สุดก็จะคลิปนี้เลยนะครับผมอ่าสำหรับคลิปที่พี่ลงไปคลิปแรกนะครับผมก็ผลตอบรับดีเลยนะครับพี่ก็ทำคลิปนี้เป็น อี พี ที่สองนะครับผมก็คือ ไอ ดี Free Fire ที่แปลกที่สุดและประหลาดที่สุดในเกม Free Fire นั่นเองนะครับผมอ่ะสำหรับใครที่อยากไปดูแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งช่องพี่ไว้ได้เลยนะครับแล้วก็จะมีการแจกเพชรด้วยนะครับผมถ้าคลิปนี้ครบ หนึ่งพัน ไลค์นะครับผม อ่าถ้าคลิปนี้ครบ หนึ่งพัน ไลค์ภายใน หนึ่ง วันนะครับผมพี่ก็จะแจกทันทีเลยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์ ยู ไอ ดี คอมเมนต์ชื่อเฟซตัวเองนะครับผมลงใต้คลิปนี้ ได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมทำตามกติกานะครับผมคือกดติดตามกดกระดิ่งช่อง brees Channel ไว้ได้เลยนะครับโอเคนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวพี่พาไปดูกันเลยนะครับสำหรับ สิบ อันดับนะครับ ไอ ดี Free Fire ที่แปลกที่สุดนั่นเอง
Chegou a hora,
อ่าเรากดเข้าตรงนี้เลยนะครับเพื่อจะค้นหา
solta o som.
ยู ไอ ดี นะครับผมแล้วก็กดเพิ่มเพื่อนไป นะครับอ่ะเรามาดู ระดับที่หนึ่งเลยนะครับระดับที่หนึ่งเนาะก็จะเป็น ยู ไอ ดี นี้เลยนะครับสาม สอง หกนะครับผมสอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ สองนะครับผมอ่ะ ยู ไอ ดี ตามนี้นะครับแล้วก็กดเข้าไปดูประวัตินะครับผมอ่ากดเข้าไปดูประวัติเลยนะครับนี่นะครับผมสำหรับคนแรกนะครับผม คนแรกเวลเจ็ดสิบสี่นะครับผมคนกดไลค์เนี่ย สองหมื่นสองพันหกร้อยหก คนเลยนะครับก็ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับผมอ่ะ เรามาดูในสิทธิ์ขั้นสูงกันบ้างนะครับผมโอ้โหสิทธิ์ขั้นสูงนี่ ตองสามเลยนะครับผมเลขสามแล้วก็ตองสี่ สี่ตัวนะครับอ่าแล้วก็เลขห้าเนี่ยนะครับ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า เลยนะครับผมก็ใช้เงินหลายบาทเลยนะครับผมแล้วก็ ดูแรงนะครับแรงแดงหกนั่นเองนะครับผมส่วนประวัติการเล่นเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับผมอ่าแล้วพี่พาไปดูอื่นๆบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นโหมดทั่วไปนะครับผมไม่มีนะครับผมโหมดจัดลำดับนะครับนี่ตามนี้นะครับผมแล้วก็ สี่ วี สี่ อ่านี่เลยนะครับรายละเอียดการยิงหัวต่างๆนะครับผมอ่าดูได้เลยนะครับผมแต่ว่ารหัสนี้มันแปลกที่ว่า นี่นะครับผมมันแปลกตรงที่ว่าสีขั้นสูงนะเขาเรียงเป็นตัวเลขเป็นเลขเบิ้ลนะครับหรือว่าเลขตองนะครับดูนะครับผมก็ เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่แปลกนะครับสำหรับ ยู ไอ ดี นี้นะครับผมก็ลองแอดไปดูนะครับผมลองอ่าแอด ยู ไอ ดี ตามนี้ได้เลยนะครับผมน้องๆก็ลองไปดูได้นะครับผมอ่าก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ ไอ ดี แรกนะครับก็แปลกที่สุดแล้วนะครับผมอ่าโอเคเรามาดูในส่วนอ่า ไอ ดี ที่สองกันบ้างนะครับผมว่าจะเป็นแบบไหนนะครับแปลกแบบไหนนะครับผมอ่ะพิมพ์ตามพี่ได้เลยเนาะก็หนึ่งแปดเจ็ดนะครับผม หนึ่งแปดเจ็ดสองสามหกนะครับห้าสี่นะครับผมอ่าเรากดตกลงไปเลยนะครับนี่นะครับผมอ่าเรากดเข้าไปดูประวัตินะครับ นี่นะครับก็ตัวละครก็ ไม่รู้หลาเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าสิ่งที่แปลกก็คืออ่าพี่ไล่ไปทีละอย่างนะครับผมคือชื่อนี้นะครับเวลสิบเก้านะครับผม ยู ดี ตามนี้นะครับแล้วก็กดไลค์ไม่มีนะครับผมไม่มีกดไลค์สักอันนะครับผมไม่มีแคนอยู่นะครับผมคนไร้สังกัดนะครับ สิ่งที่แปลกก็คืออยู่ตรงนี้นะครับก็คือสิทธิ์ขั้นสูงนั่นเองนะครับคือ พี่จะบอกว่านะครับสิทธิ์ขั้นสูงแบบนี้ก็มีมานานมากแล้วนะครับหลายปีแล้วนะครับผมเป็น พี่บอกเลยเป็นสิทธิ์ขั้นสูงในตำนานเลยนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับผมดูนะครับผมโอ้โหถ้าใครทันก็คอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับถ้า ใครทันสิทธิ์ขั้นสูงแบบนี้นะครับผมนี่ก็เป็นในตำนานเลยนะครับสำหรับ ไอ ดี ที่สองนะครับผมดูนะครับนี่นะครับผมหายากที่สุดแล้วนะครับผมที่บอกเลยนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับผมโอเค นะครับเรามาดูในส่วนโปรไฟล์กันบ้างนะครับว่าการเล่นเป็นยังไงกันบ้างนะการเล่นก็ไม่ค่อยเยอะนะครับการเล่นก็ไม่ค่อยเยอะเนาะแต่ว่า เขาอาจจะเปิดมานานแล้วนะครับผมอ่าเปิดมานานแล้วก็เป็นนักสะสมในตำนานนะครับผมนี่นะครับในส่วนโหมดอื่นก็ไม่มีแล้วนะครับโอเคประมาณนี้เนาะ อ่า โอเค นะครับผมก็จะนี่เลยใครที่อยากเข้าไปดูนะครับก็ แอด ยู ไอ ดี ตามนี้ได้เลยนะครับนี่นะนะครับผมอ่ะผ่านไปนะครับเรามาดูนะครับในส่วน อ่า ไอ ดี Free Fire อันที่สามกันบ้างระดับที่สามกันบ้างนะครับผมแปดเก้าห้านะครับเจ็ดสี่ อ่าเจ็ดสองศูนย์นะครับผมอ่ะกดตกลงไป นี่นะครับผมก็กดเข้าไปดูเลยนะครับกดเข้าไปดูประวัติเลยนะ นี่ตัวละครประมาณนี้มีลูกซองด้วยนะครับผมอ่ะโอเครอเลยนะครับก็ ชื่อตามนี้นะครับเลเวลแปดสิบสามนะครับ ยู ดี ตามนี้นะครับผมคนกดไลค์เนี่ย สองหมื่นสองพันแปดร้อยแปด คนเลยนะครับก็ถือว่าเยอะเลยทีเดียวไม่มีแคนอยู่นะครับผมแล้วก็สินค้าสูงเนี่ยนะครับน้องดูนะครับผมมีแต่สี่ร้อยเลยนะครับมีแต่เลขสี่ขึ้นต้นเลยนะครับผมก็เป็น ไอ ดี ที่แปลกอีก ไอ ดี หนึ่งนะครับผมดูนะครับผมมีแต่สี่ร้อย สี่ร้อย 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 สี่ร้อยสิบสาม สี่ร้อยสามสิบสี่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ สี่ร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับผม สี่ร้อยสิบเอ็ดนะครับก็ส่วนมากจะเป็นสี่ร้อยนะครับผมพี่ว่าอันล่าสุดเนี่ยเขาก็จะเติมให้เป็นสี่ร้อยนะครับผมแต่ว่าคนกดไลค์เยอะมากนะครับเราไปดูการเล่นของเขาบ้างนะครับผมก็ เข้ามาที่โปรไฟล์นะครับการเล่นก็ เยอะเลยทีเดียวนะครับผมก็ปกตินะครับถ้าคนกดไลค์เยอะเนี่ยก็แปลว่าเขาเล่นโหดนั่นเองนะครับผมอ่าเราไปดูโหมดทั่วไปนะครับอ่าก็ไม่เท่าไหร่นะครับผม อ่าการจัดลำดับนะครับก็ไม่เท่าไหร่นะครับผมก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับโอเคประมาณนี้นะครับผมอ่าใครอยากเข้าไปดู ยู ไอ ดี นี้ก็อย่าลืมนะครับผมแอดตาม ยู ไอ ดี นี้ไปเลยนะครับผมอ่าโอเค เรามาดูนะครับในส่วน อ่า ไอ ดี ไอ ดี ที่สี่กันบ้างนะครับผม ไอ ดี ที่สี่ก็จะเป็นหกหกแปดเก้านะครับผมหกหกแปดเก้าแปดแปด สี่สองเก้านะครับผมอ่ะ กดตกลงไปนะครับอ่ะก็กดดูประวัตินะครับผม นี่นะครับผมก็จะเป็น ไอ ดี Free Fire ที่แปลกอีกรหัสหนึ่งนะครับอันนี้ก็ไม่ใช่ย่อยเลยนะครับผมอ่ะเรามาดูนะครับชื่อก็แปลกแล้วนะครับดูชื่อนะครับผมน่าจะตั้งยากเลยทีเดียวนะครับผมอ่ะ เลเวลนะครับผมเลเวลหนึ่ง ยู ไอ ดี ตามนี้นะครับผมกดไลค์ไม่มีนะครับผม clan นี้นะครับผมชื่อคล้ายๆน่าจะเป็นหัวหน้า clan นะครับผมส่วนสิทธิ์ขั้นสูงก็ไม่มีนะครับผมส่วนสิทธิ์ขั้นสูงก็ไม่มีเนาะอ่ะนะครับเรามาดูในส่วนการเล่นนะการเล่นก็ไม่มีอะไรสักอย่างเลยนะครับผมการเล่นก็ไม่มีเนาะ อ่ะการเล่นก็ไม่มีเดี๋ยว พี่จะพามาดูนะครับผมอ่ะอันนี้ก็แปลกที่ชื่อนะครับแปลกที่ชื่อนะครับดูดินะครับชื่อน่าจะตั้งยากนะครับผมนะพี่บอกเลยไม่ค่อยเห็นบ่อยจะเท่าไหร่นะครับชื่อแบบนี้นะครับไม่ค่อยเห็นมากเท่าไหร่นะครับก็เป็น ยู ไอ ดี ที่แปลกอีก ยู ไอ ดี หนึ่งนะครับสำหรับใครที่อยากดูนะครับก็นะครับ add ยู ไอ ดี ตามนี้ไปได้เลยนะครับผมโอเคนะครับผมอ่ะเรามาดูในส่วน ไอ ดี ต่อไปนะครับผมก็คือ ไอ ดี ที่ที่ห้ากันบ้างนะครับผมก็จะเป็น ยู ไอ ดี ตามนี้เลยนะครับหนึ่งหกสองนะครับผม อ่า ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์สองนะครับผมพี่ขอบอกเลยนะครับ ยู ไอ ดี นี้ น่าจะรวยกว่า gm นะครับผม ยู ไอ ดี อันนี้น่าจะรวยกว่า gm นะครับอ่ะเรากดเข้าไปดูเลยนะครับเรากดเข้าไปดูเลยนะครับหน้าตาก็จะแบบนี้เลยนะครับชื่อตามนี้นะครับผม อ่ะเลเวลห้าสิบหกนะครับผมคนกดไลค์เนี่ย สามพัน นะครับหกร้อยสี่สิบเก้า คนนะครับผมแล้วก็ แชร์ตามนี้ เรามาดูตรงสิทธิ์ขั้นสูงนะครับผมทีเด็ดอยู่ที่สิทธิ์ขั้นสูงเลยนะครับผมก็ มีตั้งแต่ ห้าหมื่น หกหมื่น นะครับผมอ่า แสนห้านะครับ สองหมื่น สามหมื่น ห้าหมื่น แสนสองนะครับ ห้าหมื่น หนึ่งแสน แล้วก็สามหมื่นนะครับผมโอ้โห ก็มีแต่หลักหมื่นหลักแสนเลยนะครับก็พี่บอกเลยนะครับรวยกว่า gm แน่นอนนะครับผมแล้วก็ เขามีเขามีชุดใหม่ด้วยนะครับผมอ่าที่เป็นกิจกรรมนะครับอ่าทรชนนะครับชุดนี้เลยใส่หน้ากากตัวนี้เลยนะครับและที่แปลกที่สุดก็คือมีดเล่มนี้นะครับผมก็คือ เป็นสิ่งที่หายากมากนะครับพี่ไม่รู้หาในกิจกรรมไหนนะครับผมอ่ามันแปลกตรงนี้แหละนะครับแล้วก็ในส่วน สิทธิ์ขั้นสูงเนี่ยก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับผมเยอะกว่า gm หลายเท่าเลยนะครับผมพี่บอกเลยรวยกว่า gm นะครับผม น้องๆก็คิดเอานะครับว่าเติมไปเท่าไหร่นะครับเติมไปเท่าไหร่เนี่ยโคตรเยอะนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ ยู ดี นะครับระดับที่ห้านั่นเองโอเคนะครับเรามาดูนะครับผม อ่าระดับที่ หกกันบ้างนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพี่ลบตัวนี้ออกก่อนนะครับระดับที่หกก็คือ ยู ไอ ดี หนึ่งศูนย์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 เจ็ดนั่นเองนะครับผมกดตกลงไปนะครับผมอ่าเรากดดูประวัตินะครับนี่นะครับผมก็จะเป็นชุดทรชนเหมือนคนเมื่อกี้เลยนะครับผมก็ รหัสนี้นะครับเลเวลสิบเก้านะครับผมอ่ะ ยู ไอ ดี ก็แปลกแล้วนะครับผมมีหนึ่งแล้วก็ศูนย์ หกตัวแล้วก็เจ็ดนะครับคนกดไลค์ไม่มีนะครับแล้วก็มันแปลกที่สิทธิ์ขั้นสูงนะครับผมมีแต่ห้าสิบเลยนะครับผมมีแต่เลขห้าเลยนะครับผม ที่เรียงกันอยู่นะครับผม <laughs> มันแปลกตรงนี้นะครับมันแปลกตรงนี้เนาะอ่าแล้วก็ ยู ไอ ดี แค่นั้นเองนะครับใครที่อยากเข้าไปดูใครไปชมก็ แอด ยู ไอ ดี ตามนี้เข้าไปดูได้เลยนะครับผมอ่ะโอเคนะครับมันแปลกไหมล่ะครับผมไม่มีคนกดไลค์ทั้งๆที่เวลสิบเก้านะครับผมก็จะเป็นสายเติมแน่นอนนะครับสายเติมที่สะสมตัวเลขเดียวกันนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ ยู ไอ ดี นี้นะครับผมโอเคนะครับเรามาดูในส่วน อ่า อันต่อไปนะครับผม ยู ไอ ดี ต่อไปก็จะเป็น ระดับที่เจ็ดนะครับผมอ่าหนึ่งศูนย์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 นะครับผมเลยหรือเปล่าวะเนี่ย อ่าหกตัวแล้วก็แปดนะครับผมก็จะคล้ายๆอันเดิมนะครับแต่ว่าเปลี่ยนเป็นเลขแปดนะครับผมอ่าเรามาดูกันนะครับผมก็จะแต่งตัวแบบไม่เท่าไหร่ไม่เทพเท่าไหร่นะครับผมชื่อตามนี้เลเวลสามสิบเก้านะครับผม ยู ไอ ดี ตามนี้นะครับผมอ่าแล้วก็คนกดไลค์เนี่ยเก้าคนนะครับผม แชร์เนี่ย Free Fire ที เอช นะครับน่าจะเป็นคนไทยแน่นอนนะครับผมดูชื่อก็รู้นะครับผมสำหรับชื่อแคนนะครับผมแล้วก็ในส่วนสิทธิ์ขั้นสูงก็สลับไปสลับมานะครับผมก็ถือว่าไม่เท่าไหร่นะครับผมมันแปลกที่ ยู ไอ ดี นะครับผมสลับ ยู ไอ ดี นี้นะครับมันแปลกที่ ยู ไอ ดี เนาะอ่าใครที่อยากเข้าชมก็ แอด ยู ไอ ดี ตามนี้เข้ามาดูได้เลยนะครับผมโอเคนะครับผมก็จะไม่มีอะไรมากสำหรับ ยู ไอ ดี นี้นะครับโอเคผ่านไปนะครับผมสำหรับ อ่า ลำดับที่เจ็ดนะครับเรามาดูลำดับที่แปดกันบ้างนะครับลำดับที่แปดก็คือแปด เจ็ดหนึ่งหนึ่ง เก้าเก้าหกนะครับเจ็ดหนึ่งนะครับจากนั้นกดตกลงไปเลยนะครับผมจากนั้น กด ดูประวัตินะครับผมอ่ะเรามาดูรหัสนี้กันนะครับแต่งตัวถือว่าโอเคนะครับผมแต่งตัวถือว่าโอเคเลยนะครับผมก็เป็นชุดที่หายากนะครับผมเลเวลสิบเก้านะครับชื่อ ดี เจ ยู นะครับ เก้า ซี เอ็ม นะครับผม ยู ดี ตามนี้นะครับคนกดไลค์เนี่ยสิบเก้าคนนะครับไม่มีแคนอยู่นะครับสิทธิ์ขั้นสูงไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลยนะครับผม ก็ เรามาดูการเล่นนะครับเขาเล่นบ่อยหรือเปล่านะครับผมก็ มันก็แปลกนะครับผมเออ ไม่ค่อยเล่นแต่มีคนกดไลค์แค่นี้นะครับผมมานะครับผมก็ถือว่าเยอะนะครับมันก็แปลกรหัสหนึ่งแล้วก็สิทธิ์ขั้นสูงก็ไม่มีแคนก็ไม่มีนะครับผมก็ถือว่าแปลกแล้วก็ชุดเนี่ยนะครับก็จะผมมันน่าจะเติมนะครับผมน่าจะเติมมานะครับผมนะแต่ว่าสิทธิ์ขั้นสูงไม่น่าจะได้เติมนะครับผมก็เป็นรหัสที่แปลกรหัสหนึ่งนะครับผมโอเคนะครับผมก็ ผ่านไปนะครับผมผ่านไปสำหรับ อ่าระดับที่แปดนะครับเรามาดูนะครับผม ระดับที่เก้ากันบ้างนะครับผมระดับที่เก้ากันบ้างนะครับผมก็คือ ยู ไอ ดี หนึ่งศูนย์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 อ่า สองสองสองนะครับผมอ่ะแล้วก็กดตกลงไปเลยนะครับผม อ่ะ กดตกลงไปแล้วก็กดค้นหาไปนะครับปึ๊บนะครับผมอ่ะเป็นชื่อตามนี้นะครับเลเวลเจ็ดสิบห้านะครับผม ยู ไอ ดี ตามนี้คนกดไลค์ไม่มี clan ไม่มีนะครับสิทธิ์ขั้นสูงไม่มีนะครับผมน้องๆแปลกใจหรือเปล่านะครับผม เลเวลเจ็ดสิบห้านะครับแต่คนกดไลค์ไม่มีนะครับผมของพี่อะเลเวลหกสิบกว่าเองนะครับคนกดไลค์เนี่ยก็คือแปดร้อยกว่าเลยนะครับผมส่วนการเล่นเนี่ยเขาก็เล่นอยู่นะครับแต่มันแปลกที่คนไม่กดไลค์นะครับผมแต่งชุดก็ เดิมๆนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับ clan ไม่มีแล้วก็สีขั้นสูงไม่มีโคตรแปลกนะครับรหัสนี้รหัสนี้โคตรแปลกเลยนะครับพี่บอกเลยนะครับผมแปลกมากๆนะครับผมเออนะครับใครที่ที่อยากเข้ามาดูก็แอด ยู ดี ตามนี้เข้ามาดูได้เลยนะครับผมเนาะอ่ะโอเคนะครับเรามาดูนะครับผมสำหรับ อ่า ยู ดี สุดท้ายนะครับผมอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับผมง่ายๆเลยสำหรับ ยู ดี นี้นะครับผมระดับที่สิบนะครับผมก็คือ สามแปดตัวนะครับผมสามแปดตัวง่ายๆเลยนะครับสามแปดตัวกดค้นหาไปนะครับปึ๊บนะครับผมอ่าดูชื่อก็รู้นะครับผมน่าจะเป็นต่างชาตินะครับผมประเทศอื่นนั่นเองนะครับผมก็เลเวลหกคนกดไลค์ไม่มี clan ไม่มีนะครับผมแล้วก็เสียขั้นสูงมีอันเดียวนะครับผมอ่าเรามาดูแรกกันเลยนะครับสิ่งที่แปลกก็คือ ยู อี ดี นะครับก็คือสามแปดตัวนะครับผมแล้วก็สิ่งที่แปลกอันที่สองก็คือ เศษขั้นสูงนะครับเป็นรูปโน้ตเพลงนะครับมียี่สิบเอ็ดอันนะก็ถือว่า ไม่ค่อยเห็นมีนะครับผมก็ถือว่าในตำนานอีกรหัสหนึ่งนะครับอ่ะในตำนานอีก ยู อี ดี หนึ่งเลยนะครับสำหรับ ยู อี ดี นี้นะครับก็แปลกที่สุดแล้วนะครับผมใครที่อยากเข้ามาดูก็พิมพ์ง่ายๆเลยสามแปดตัวนั่นเองนะครับโอเคนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะระดับ
Chegou a hora,
สิบลำดับนะ ครับรหัส
solta o som.
Free Fire ที่แปลกที่สุดในเกมนะครับใครชื่นชอบก็อย่าลืมนะครับกดติดตาม กดกระดิ่งช่องพี่ไปด้วยนะครับช่อง brees Channel นะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากได้เพชรนะครับก็อย่าลืม กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับลงกลุ่ม Free Fire ลงกลุ่มไลน์ Free Fire ด้วยนะครับอย่าลืมคอมเมนต์
Chegou a hora,
คอมเมน ต์ชื่อเฟซตัวเองลงใต้คลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อลุ้นรับเพชรนะครับถ้าครบ
solta o som.
หนึ่งพัน ไลค์นะครับผมภายในหนึ่งวัน นะครับผมแล้วก็สำหรับใครนะครับที่มี ยู ไอ ดี คิดว่าแปลกๆหรือว่ารวยกว่า gm นะครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะเลื่อนดูเองนะครับเดี๋ยวพี่จะมาทำคลิปนะครับผมเอา ยู ไอ ดี นั้นมาทำคลิปนะครับว่าจะแปลกหรือเปล่าว่าจะรวยกว่า gm หรือเปล่านะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับใครอยากให้มีอัน อี พี สามนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องกราบคำว่าสวัสดีครับ
Chegou a hora, solta o som.